ไม้แรกนะครับว้าว อุ้ยมาทุกคน เฮ้ยมาแล้ว ไอ้ ไม่ใช่เซียนโตกลับมาแล้วครับทุกคน วันนี้อยู่ใน Roblox GO FISHING ทุกคนมีอัปเดตมาใหม่นะครับ อัปเดตมาใหม่ก็จะมีพวกเบ็ดแล้วก็พวกเกาะใหม่ๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงปลาใหม่นะทุกคน แต่ว่าวันนี้เรามีตังค์อยู่ที่ หนึ่ง ล้านนะครับ หนึ่ง เอ็ม พอดีเลย เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปตกปลาที่เกาะใหม่ แล้วก็จะเบิกเบ็ดใหม่ด้วยนะครับ มาดูว่าเราจะซื้อเบ็ดอะไร โอเค ดูก่อนนะว่าต่อไปเราต้องไปเกาะอะไร อ่า เราต้องไปปลดล็อกนะครับ อุ้ย เรามีโอกาสที่จะได้ล็อกเนสทุกคน นี่ปลาไดโนเสาร์นะครับ มาดูว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่า เกาะที่จะไปต้องเป็นเกาะสโนวี่ปลาทุกคน ซึ่งตอนนี้เราอยู่เกาะเริ่มต้นนะครับ เกาะสโนวี่ก็อยู่ข้างหน้าเราเองนะครับ อยู่ระดับสามกะโหลกเขียว ทุกคน let's go ออกเดินทาง สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ทุกคนขอบพระคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยทุกคน กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญ คอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะ ปาทุกคนเจอกันที่ Snowy นะครับ อืม ขับมาไม่นานก็ถึงแล้วทุกคน Snowy อยู่ระดับ hard เลยนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่า ทุน หนึ่ง เอ็ม เราจะซื้อเบ็ดอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่ง Snowy ก็จะเป็นเกาะแบบว่าเป็นเกาะน้ำแข็งเกาะหิมะนั่นแหละทุกคน ก็ดูเหมือนว่าขวามือจะเป็นเพนกวินด้วยนะ เดี๋ยวไปดูเพนกวินก่อนน้องเพนกวินโอ้ยน่ารักทุกคน น่ารักเวอร์นะครับ โอ้ยดูดิดูดิ เยสเรือเราดิบไปด้วยว่ะโอ้ยทุกคนสามเพนกวินสามเพนกวินเออ ช่างมันเถอะ <laughs> เลี้ยวแป๊บมา ไปดูดิทุกคนว่าเบ็ดอุ้ยว่าเบ็ดใหม่มามันมีอะไรบ้างนะครับ มุ่งหน้าไปที่ shop เลย โอเค มุ่งหน้ามาที่ shop Hello พี่ชาย ขอดูเบ็ดหน่อยครับ มีเบ็ดอะไรบ้าง เหยื่อมีปะโอ้ทุกคนเหยื่อก็มีใหม่นี่สองนิ้ว โอ้ เหยื่อห้าแสนหนึ่งอันห้าแสนทุกคน แพงมาก แต่ว่าเราไม่สนใจเดี๋ยวเราจะซื้อเบ็ดละกัน โอเค หลังจากที่เข้าเบ็ดมา เบ็ดล่าสุดตอนนี้เราใช้เอ่อตรงนี้นะครับทุกคน เหมือนว่าเบ็ดมันจะลดราคาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอ่อตอนนี้เรามีตังค์อยู่หนึ่งล้าน อู้ เมดูซ่า เมดูซ่า rod อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เอ็ม นะครับ แต่ว่าเรามีไม่ถึงเลยทุกคน เราคงได้แค่ Trident rod นะครับ หรือว่าตีศูนย์นั่นเองทุกคน ไม่รู้ว่าจะตรงปกหรือเปล่านะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจัดอันนี้เลย ห้าแสน ทุกคน มาเรียบร้อยนะขอดูซิตรีศูนย์มันตรงปกไหมเบ็ดสามง่าม อุ้ย โอเค โอเค มันมีสามง่ามอยู่ทุกคน โอเค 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 โอเคตรงปกอยู่นิดหน่อยทุกคนเราเห็นปะเห็นปะมันยังมีสามง่ามให้อยู่นะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะซื้อเหยื่อด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอซื้อเหยื่อสักแป๊บหนึ่งนะเออเดี๋ยวทุนวันนี้เราจะซื้อเหยื่อที่เป็นเหยื่อองุ่นละกันเนาะทุกคนเนาะ เออหนึ่งจุดหกโชคโชคหนึ่งจุดหกโชคหนึ่งจุดสี่โชคสองจุดศูนย์วิกัมมี่กัมมี่โชคสองจุดศูนย์เลยนะทุกคนงั้นเอาเป็นองุ่นละกันเดี๋ยวเอามาสักหนึ่งร้อยอันทุกคนไปหนึ่งร้อยเหยื่อ ผมใช้แบบสเต็ปกดแป๊บนึง หนึ่งร้อยโอเคแต่ว่าวันนี้อาจจะใช้ไม่หมดทั้งร้อยเหยื่อหรอกมั้งแต่ว่าจะกดมาไว้ก่อนหนึ่งร้อยเหยื่อเอาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะได้ล็อกเนสหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวขอดูหมายดีๆก่อนโอเคงั้นเอาเป็นตรงนี้แล้วกันหวังว่าล็อกเนสจะมานะครับทุกคนมาไม้แรกของไทเดนหลอดไป มา วันนี้ล็อกเนสต้องมาแล้วทุกคนมา ต้องมาแล้วล็อกเนสเรา ไม้แรกนะครับว้าว ใช่ปะทุกคนใช่ไหมแป๊บนึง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 เบ็ดแป๊บนึงใช่ปะทุกคนล็อกเนสปะอุ้ยมันเป็น blob นะครับไม่ใช่ล็อกเนสทุกคนโอเคยังเหลือล็อกเนสอยู่แต่ว่าอันนี้เป็น blob นะครับ เป็นตัว blob เขียวใช่ไหมโอ้เมโกนี่คืออะไรไม่แน่ใจอ๋อก็คือแบบอัพปลาได้ใช่ไหมทุกคนโอ้ยมันมีระบบอัพปลาได้หรอโอ้ my god โอ้ แป๊บนึงนะโอเคตอนนี้เราเคยมีแล้วทุกคนมีระบบเหมือนว่าจะมีระบบอัพปลาด้วยใช่ปะเดี๋ยวคอแบบเมโกดิมาเข้าให้เออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนี้สามร้อยแปดกิโลกรัมเราลองอัพอีกสักทีหนึ่งดิทุกคนมันจะได้ปะไม่ใช่ยูนิสมอร์อ๋อโกฟิตทุกคนโอเคไม่รู้ว่าคือระบบอะไรนะช่างมาเถอะเดี๋ยวเราล่าล็อกเนสก่อนวันนี้เป้าหมายคือล่าล็อกเนสทุกคนปะลุยตอนนี้เรามี blob เขียวมาแล้ว blob ปีศาจนะครับ <laughs> เมื่อตอนอยู่ก่อนแรก blob สีชมพูอันนี้ blob สีเขียวหุย ได้แมวน้ำมา เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนมา ดูนี่ตัวที่สาม มาตัวที่สามต้องมาแล้ว อุ้ยไม่ใช่นะครับได้เฮดฟิตมาตีสูตรมันต้องแบบตึงๆดิพี่ชายระดับตีสูตรเลยนะโอเคโอเคคนดูแป๊บนึงนะเราลืมใส่เหยื่อเราลืมใส่เหยื่อเพิ่มโชคตอนนี้เราใส่เบ็ดแล้วแล้วก็เบ็ดใส่เป็นอันนี้โอเคโอเคเราลืมใส่เหยื่อทุกคนมา อุ้ยมาทุกคน เฮ้ยมาแล้ว ไอ้ ไม่ใช่ เอาออก้ามาทุกคนอุ้ยออก้ามานึกว่าล็อกเน็ตมาแล้ว ออก้ามา แต่ไม่เป็นไรก็ยังดีอยู่ทุกคนโอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นึกว่านึกว่าล็อกเนสมาออก้ามานะครับ วิเท่อยู่นะทุกคน วาฬเพชฌฆาตออก้า My gosh ทุกคนมาดูออก้านะครับนี่ ทุกคนดูออก้าคือน่ารักมากเลยนะครับแต่ว่าเราอยากได้เป็นล็อกเนสอดีตเดี๋ยวย้ายก่อนนะครับตกมาสักพักเหยื่อเหลือเจ็ดสิบสามแล้วทุกคนแต่ว่าล็อกเนสยังไม่มานะครับเดี๋ยวลองมาตกอยู่ตรงนี้สิเราจะได้แบบล็อกเนสหรือเปล่า วิมาไหมทุกคนล็อกเนสเปล่าโอ้ โอ้ ทุกคนล็อกเนสมาอย่างยากทุกคน โอ้ my god บล็อกมาสองตัวแล้วนะครับแล้วก็ออก้ามาอีกหนึ่งตัวตอนนี้ใช้เหยื่อไปประมาณแปดสิบเอ็ดเราตกไปประมาณแปดสิบกว่าครั้งแล้วทุกคนใช้เหยื่อไปแปดสิบเอ็ดชิ้นแล้วล็อกเนสก็ยังไม่มาทุกคนล็อกเนสตกยากมากนะครับ เปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับเป็นเหยื่อ gummy bear เหยื่อ gummy นั่นแหละครับแต่ว่าเป็นน้องหมีนะครับมาทุกคนเดี๋ยวลองเป็นเหยื่อ gummy ซิว่าล็อกเนสจะมาหรือเปล่าห้าสิบชิ้นลุย มับเข้าให้ ว้าวห่าวแล้วอุ๊ย เดี๋ยวนะทุกคนเราได้อะไรมา <laughs> โอ้ได้ตัวนี้มานะครับ American Hell El อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง โอ้ได้น้องเขียวมาไหนขอดูน้องเขียวหน่อยสิ โอ้นี่ไงทุกคนเราได้น้องเขียวมานะครับตัวยาวๆหน่อย แต่ว่าขาดอีกตัวสุดท้ายก็คือล็อกเนสนั่นแหละทุกคนเราตอนนี้เราได้แบบเกือบครบทุกตัวแล้วขาดอีกแค่ตัวเดียวหนึ่งใน สองแสนห้าหมื่น นะครับล็อกเนส ตัวสุดท้ายแล้ว สองเหยื่อสุดท้ายครับทุกคนกับเหยื่อกัมมี่ <laughs> ไม่ยอมออกเลยทุกคนล็อกเนสออกยากมาก สุดท้ายแล้วทุกคนไม่นะ เรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับทุกคน ล็อกเนสไม่มาเลย คือเราตกกัมมี่ไปอีกห้าสิบนะครับไม่ยอมมาเลยทุกคน เดี๋ยวจะลองไปขายปลาทั้งหมดนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้ได้ตกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตัวนะครับตกมาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครั้งล็อกเนสไม่ยอมออกทุกคนเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวจะลองขายดูนะครับว่าเราจะได้มาเท่าไหร่แต่ว่าจะยังไม่ขายบ๊อบนะครับบ๊อบสองตัวไม่ขายออก้าไม่ขายนะครับนอกนั้นขายหมดเลยตอนนี้มีตังห้าแสนสองป้าทุกคนขายหมดจะได้เท่าไหร่ เรียบร้อยทุกคนตอนนี้ขายหมดแล้วเหลือสามตัวครับทุกคนเหลือบล็อกสองแล้วก็ออก้าหนึ่งตอนนี้มีตังหกแสนหกนะครับได้มาประมาณ แสนสี่หมื่นเลยนะ จากห้าแสนสองใช่ไหมทุกคนได้ประมาณประมาณแสนนิดๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจากกันไปก่อนครับ รอบหน้าผมจะพาทุกคนมาล่าล็อกเนสให้ได้ครับ เพราะว่าเราเหลืออีกแค่ตัวเดียวที่อยู่เกาะสโนวี่ขอบพระคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคนอยากล่าล็อกเนสด้วยกันไหม เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายครับ